สวัสดีครับอดิศรชาแนลในYouTube นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับ YouTube นะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะเข้ามา ตอบนะครับให้กับเพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ไปด้วยกันเองนะครับ ก็ยินดีกับหลายๆช่องเลยนะครับที่ช่วงนี้ ผ่านกฎของ YouTube นะครับ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมง เห็นหลายๆช่องนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ถือว่า ต่อสู้กันมายาวนานนะครับมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถอยนะครับทำคลิปต่อมาเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จ ก็แสดงความยินดีกับหลายๆช่องด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคำถามนะครับจากช่องของแม่หญิงแซบเดอร์นะครับ ก็ถามว่าคุณพี่คะถ้าเราจะเช็คชั่วโมงและนาทีคนดู เราเช็คตรงไหนของหลังบ้านคะแม่หญิงทำไม่เป็นค่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับสำหรับ เพื่อนๆทำ YouTube ใหม่ๆนะครับเปิดช่องใหม่ๆแล้วก็ ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปดูผู้ติดตามแล้วก็ยอดชั่วโมงตรงไหนนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปหลังบ้านนะครับชัวร์ที่สุดนะครับก็คือ เข้าไปที่ studio.youtube.com นั่นเองนะครับพอกดเข้าไป ถ้ามันเด้งมาหน้านี้นะครับให้เรากดคำว่าใช้ Studio ต่อนะครับ มันก็จะไปที่หน้าแดชบอร์ดของช่องนั่นเองนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีตัว S นะครับหรือตัว dollar sign นะครับ กดเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะครับ เพียงแค่เท่านี้นะครับก็จะแสดง หน้าต่างนี้ออกมานะครับเราก็จะเห็นว่า มีผู้ติดตามเราเท่าไหร่แล้วก็มียอดชั่วโมง เท่าไหร่นั่นเองนะครับ และจะมีตัวที่เครื่องหมายถูกข้างล่างนะครับแต่ก่อนยังไม่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับท่านก็อย่าลืมเข้าไป คลิกให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผ่านกฎ YouTube ก็คือ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนั่นเองนะครับเขาจะแจ้งเตือนให้เราทราบทางอีเมลนะครับ ซึ่งบางทีเราก็ทำเพลินนะครับทำคลิปไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆจนไม่รู้ว่า เราผ่านกฎหรือยังนะครับ บางทีผ่านกฎนานแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปเปิดสร้างรายได้เนื่องจาก ยังไม่ได้รับอีเมลจากทาง YouTube นั่นเองนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือเราไม่เข้าไปกดตรง ข้างล่างตรงนั้นนะครับให้เขาแจ้งเตือนทาง เมลนั่นเองเมื่อผ่านกฎนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้รู้ว่านะครับ ผู้ติดตามของเรามีเท่าไหร่แล้วก็ มียอดชั่วโมงเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดที่อยู่ในแอป YouTube Studio นะครับในตรงนั้นจะเป็นเพียงแค่การ ประมาณการนะครับก็คือให้เราดู เฉยๆนะครับอาจจะมากกว่าที่เป็นจริงนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเข้าไปดูหลังบ้านตรงนั้นชัวร์ที่สุดนะครับก็คือ ถ้าครบก็ครบตรงนั้นเลยนะครับถ้าผ่าน ชั่วโมงก็จะผ่านตรงนั้นเลยนะครับก็จะเป็นแบบ ตรงๆเลยนะครับเราสามารถที่จะเข้าไป กดเปิดสร้างรายได้ได้เลยนะครับเมื่อเราผ่านใน จุดนั้นนะครับเข้าไปดูหลังบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับคำถามจากช่องของแม่หญิงแซบเดอร์นะครับที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ เราจะดูคนดูแล้วก็ ยอดชั่วโมงในหลังบ้านตรงไหนนะครับซึ่งหลายๆช่องก็ยัง ไม่รู้นะครับก็ ถือว่ามาตอบเป็นตอบจากคอมเมนต์นะครับ เพื่อให้หลายๆช่องได้รู้นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับช่องYouTube ใหม่นะครับที่เพิ่งทำนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะมีกฎเกณฑ์อะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายเราอาจจะยังไม่รู้ในช่วงนี้นะครับ ก็สู้แล้วก็ ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ติดตามคลิปของเราต่อไปในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็ประสบวิกฤตนะครับปัญหาเกี่ยวกับ โรคร้ายนะครับทำงานไม่ได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับให้ผ่านอุปสรรคไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับช่อง YouTube มือใหม่นะครับที่เพิ่งทำ YouTube นะครับ หวังว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเปิดสร้างรายได้ไปด้วยกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด Subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ